รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นนั้นว่าทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดนะครับเมื่อวานนี้ตัดสินใจที่จะคงดอกเบี้ยเอาไว้
ค่ะ
ศูนย์จุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่แตะดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางตลาดการเงิน คาดกันนะฮะว่าเฟดคงจะยังไม่ทำอะไรคงจะต้องดู ภาวะ ตลาดหุ้นนะฮะตลาดทุนว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่ง เราก็เห็นกันอย่าง ชัดเจนแล้วนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาสินทรัพย์ทางด้านการเงินต่างๆทั้งหลายนะครับตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริการวมทั้งตลาดหุ้นของจีนแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างค่อนข้าง รุนแรงนะครับ
ค่ะ
สาเหตุเนื่องมา จากหลักๆการที่เฟดเนี่ยมีการดำเนินนโยบาย ตึงตัวนะครับทางด้านการเงินในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับทำให้
ค่ะ
เดือนมกราคมผ่านเข้ามาเดือนมกราคมเนี่ยปรากฏว่าสภาพคล่องเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแล้วก็ ตลาดก็มองว่าเฟดเนี่ยยังคงที่จะเดินหน้านะครับในการ ขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะฮะแม้ว่าเมื่อวานนี้ยังไม่ขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าการประชุม
ค่ะ
ในนัดต่อไปซึ่งจะอยู่ในเดือนมีนาคมนะครับว่า
ค่ะ
เฟดเนี่ยอาจจะ ขึ้นดอกเบี้ยถ้าเฟดขึ้นอือหือคงจะน่าดูกันพิลึกเลยนะครับคุณวัชรา
ค่ะ แต่ว่าดูจาก สิ่งที่ เฟดประชุมผลประชุมออกมาเนี่ยกับคำอธิบายในในแถลงการของ Federal Reserve เนี่ยรู้สึกมันมีอะไรที่เป็นคำถามอยู่หลายคำถามเหมือนกันนะคุณทนงมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะว่า ทำไม เฟดถึงตัดสินใจไม่ขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้เองเดือนมกราคมนี้เองเป็นครั้งแรกของปีปีนี้เนี่ย Federal Reserve จะมีประชุมทั้งหมดเนี่ยเก้าครั้งด้วยกันปรากฏว่า ที่ปรากฏออกมาเนี่ยปรากฏว่าในครั้งนี้เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นว่าควรจะขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแสดงว่า
อืม
มันก็เลยทำให้ เขาก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มที่เคยเร่งเร้าให้ขึ้นดอกเบี้ยทำไมช่วงนี้กลายเป็น passive voice กันไปหมดก็คือว่าไม่มีใครออกเสียงเลย
อืม
นะคะทีนี้พอ จาก บรรยากาศในการประชุมเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ก็มีการ ซาวเสียงเซอร์เวย์เสียงเนี่ยออกมาปรากฏว่า ในการประชุมครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยก็คือเดือนมี มีนาคม ก็บอกว่าควรจะขึ้นดอกเบี้ยได้บ้าง มี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถัดไปในเดือนเมษายนเนี่ยก็มีดีกรีเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนที่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่การประชุมในเดือนพฤศ มิถุนายน คือประมาณราวสักวันที่ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งหลังของปีเนี่ยก็คือแนวโน้มที่ Federal Reserve เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็คงมี ดีกรีที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยได้หรือเปล่านะครับมี นักวิเคราะห์หลายคนนะครับอย่าง เรดาริโอซึ่งเราเคย
ค่ะ
รายงานให้ท่านผู้ฟังได้ทราบก่อนหน้านี้นะครับเป็น ประธานของ Hedge Fund Bridgewater นะครับเห็นว่าเฟดเนี่ยไม่ควรที่จะขึ้นดอกเบี้ยและควรที่จะ reverse นะครับ U-turn นะครับ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยรวมทั้งดำเนินมาตรการ คิว อี ต่อเนื่องไปมิฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยจะ พังกันหมดนะครับ ทีนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับของนายเจมส์เทิร์กนะครับซึ่งเป็น ผู้บริหารกองทุนทองนะฮะเขา ให้สัมภาษณ์ใน King World News นะครับน่าสนใจมากคุณวัชรา
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่า เงินทุนของเฟดนะครับ Capital ตัว Capital หรือว่าเงินทุนของเฟดเนี่ยได้ลดลงนะฮะจากก่อนหน้านี้เนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน
ค่ะ
ล้านกว่าเหรียญเนี่ยเหลืออยู่ เหลืออยู่ ประมาณ เป็นประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านเหรียญในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการลดค่อนข้างที่จะมากนะครับเกือบสองหมื่น
ค่ะ
ล้านเหรียญทั้งนี้การขาดทุนของเฟดเนี่ยเกิดจากการที่ เฟดเนี่ยไป ขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับทำให้ตัวราคาของ
ค่ะ
บอนด์ที่เฟดถือเนี่ยมันหายไปนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าด้วยระดับเงินกองทุนณขณะนี้ของเฟดประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าเนี่ย ทำให้เฟดเนี่ยมี สัดส่วน หนี้ต่อทุนนะครับหมายถึงว่าในงบดุลนะฮะสูงที่สุดในโลกเลยนะฮะเพิ่มจาก
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า เท่าเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เท่า
ค่ะ
leverage สูงมากๆเลยนะครับ
อืม
ถ้าพูด ตามความเป็นจริงเลยนะฮะว่าเนี่ยตามงบดุล ตามหลัก การทำบัญชีมาตรฐานสากลเนี่ย ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานี่ถือว่าล้มละลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับนายเจมส์เทิร์กนะครับเป็นคนบอกนะฮะนี่คือ
ค่ะ
ระเบิด เวลาลูกเบิ่มนะครับของระบบการเงินโลกนะครับเพราะว่าเฟดเป็นคนพิมพ์ดอลลาร์เองนะแต่ว่าฐานะการเงินของตัวเองเนี่ยมีหนี้ต่อทุนในในระดับที่ปกติแล้วเนี่ยแหมไม่มีใครสามารถที่ยอมรับได้หรอก
ค่ะ
นะปกติแล้วเนี่ยสถาบันการเงินที่มั่นคงเขาต้องบอกว่า
อืม
หนี้ต่อทุนต้องหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
สมมติว่าเกิดมีปัญหาอะไรไปก็สามารถว่ามีทุนยอมรับแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีทุน เอ่ออย่างสองต่อหนึ่งหรือว่าสามต่อหนึ่งเนี่ยก็ยังคงโอเคนะ
ค่ะ
ห้า ห้าต่อหนึ่งหนี้ต่อทุนนะห้าต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่งเนี่ยเขาก็เลิกคิวแล้วนะใช่ไหมเวลาไปขอกู้จากแบงค์ใช่ไหมครับทางนี้เฟดนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
ต่อหนึ่งเนี่ยโอ้โห นึกไม่ออกเลยนะครับว่า ว่า ตลาดการเงินเนี่ยยอมรับได้อย่างไงแล้วก็ไม่ได้มีการตั้งคำถามเฟดอย่างจริงจังนะครับ ทีนี้นายเทิร์กเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าค่า มูลค่านะครับของทรัพย์สินของเฟดนี่ตกลงไปเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจากทั้งหมดนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยเอ่อ สี่จุด ห้า ล้านล้านที่เฟดไปไป มีพูดง่ายว่าไปในงบดุลของเฟดนะฮะ เงินทุนของเฟดเนี่ยจะถูกลบออกไปหมดจากบัญชีเลยทำให้เฟดเนี่ยกลายสภาพเหมือน สถาบันการเงินที่ล้มละลายแล้วเหมือนกับแบงค์นะฮะที่เฟดต้องการเข้าไปอุ้มแต่ว่าตัวเองเนี่ยอุ้มเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ล้มด้วยได้ด้วยนะครับใครบอกว่าธนาคารกลางเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะล้มละลายได้ผมคิดว่า ต้องตั้งคำถามใหม่นะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นแรงกดดันนะคะสำหรับ Federal Reserve ที่คงจะต้องหาทางออกสำหรับตัวเองเหมือนกันว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็จะหลุดพ้นจากการที่ตัวเองเนี่ยเป็นปัจจัยของความไม่แน่นอนระบบการเงินโลก อีกหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูเหตุผลของ Federal Reserve ที่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่าตลาดก็ตีความว่าเอ่ออาจจะโยนไปเดือนมีนาคมค่อยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะตัดสินใจขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะนี่ก็คือคำถามที่ทิ้งไว้อีกแต่ว่าสิ่งที่ Federal Reserve เนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยมันก็ดูทำแม่งทำแม่งนะคุณทนงก็บอกว่า
อืมเป็นไง
ต้องการที่จะมอนิเตอร์ภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันยังชะลอตัวลงอยู่แล้วก็รวมทั้งดูพัฒนาการของระบบการเงินโลกด้วยว่า หลังจากที่ผ่านจากพ้นจากช่วงวิกฤต วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วเนี่ยผลกระทบเนี่ยในตลาดการเงินโลกเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวผมขอขัดจังหวะนิดนึงเมื่อกี้คุณวัชราบอกว่าเฟดต้องการดูว่าภาวะตลาดการเงินโลกเป็นอย่างไรก่อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฟดเนี่ยมี mandate ให้ดูแลเสถียรภาพของระบบการเงินสหรัฐอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาใช่ไหมก่อนหน้านี้เราเคยฟังใช่ไหมเฟดจะไม่สนใจว่าโลกจะเป็นอย่างไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้นี่พอตัวเองไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามที่
ค่ะ
วางเอาไว้นะครับใน ช่วงเดือนธันวาคมที่เฟดมีการวาง outline หรือว่า roadmap เอาไว้นะฮะว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยไตรมาสละ
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตลอดทั้งปีนี้นะฮะ
อืม
โดยที่จะมอง ปัจจัยหรือว่าข้อมูลตัวเลข ของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญแต่ตอนนี้อยู่ดีๆมาอ้าง
ก็
ข้อมูล
ก็เลย
<laughs> ภาวะ
ก็เลย
การเงินตลาดโลก
ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าสับสนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
เฟดใจดีถึงขนาดนั้นเลยเหรอเป็นห่วงตลาดตลาดโลกถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ ก็ก็อย่างที่เราเราติดตามข่าวมา เราก็ยังสับสนอยู่เลยว่า เอ๊ะทำไม Federal Reserve เนี่ยถึงได้พูดกลับไปกลับมา แล้วก็จริงๆเนี่ยการที่เฟดบอกว่าจะ monitor เนี่ย global economics มาแล้วก็ and market เนี่ยปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจำได้ไหมคะว่าก่อนที่
อืม ครับ
Federal Reserve เนี่ยจะตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยก่อนหน้านั้น World Bank ก็ตาม ไอ เอ็ม เอฟก็ตามเนี่ยออกมาบอกว่าเอ๊ะ
อืม
Federal Reserve ชะลอไปก่อนดีไหมเป็นปีหน้าเป็นสัก
อ่า
หลังไตรมาสหนึ่งไปแล้วค่อยมาคุยกันดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะส่งผลต่อตลาด
อืม
ประเทศในตลาดเกิดใหม่เนี่ยเกิดความผันผวน แล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายจะมีปัญหา แต่ Federal Reserve ไม่สนใจในสิ่งที่ทั้งสองสถาบันการเงินของโลกเนี่ยมีการขอร้องเอาไว้แต่เที่ยวนี้กลับมาใช้เหตุผลตรงนี้
อ่า อ่า อืม อืม
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่า ภายในของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือเปล่า เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยก็ยังคลุมเครืออยู่ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยฟื้นจริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าปีนี้จะบอกว่า
อืม
จี ดี พี เนี่ยจะเติบโตได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่า ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงของสหรัฐเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็การส่งออกเนี่ยซึ่งถึงแม้จะมีสัดส่วนประมาณ
อืม
สิบถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังติดลบอยู่ ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้บริโภค
ครับ
รายใหญ่ของโลกอยู่ต่อนะคะ
อืม
นี่คือปัจจัยอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่มีคนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าเหตุผลในการที่จะเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย Federal Reserve เนี่ยกำลังทำให้สับสนหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
Federal Reserve บอกว่าต้องการ ขึ้นดอกเบี้ยเมื่อภาวะการจ้างงานดีขึ้น ซึ่งแนวโน้มของการจ้างงานของสหรัฐก็ดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าแต่ละเดือนที่เข้ามานี่ก็คือมีอัตราการจ้างงานที่ฟื้นตัวแล้วเกินกว่า สองแสน ตำแหน่ง ในขณะที่อัตราการว่างงานก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
Federal Reserve ก็บอกว่าต้องให้ให้ได้เป้าหมายก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ปรากฏว่าก็ยังไปไม่ถึงซึ่งตรงนี้ก็ยังห่างห่างไกลเป้าอยู่เหมือนกัน
อืมครับ
แล้วถ้า Federal Reserve ขึ้นดอกเบี้ยมันก็เป็นการขัดแย้งกับภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง เพราะฉะนั้นผลมันออกมาก็เลยกลายเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นอยู่ในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองตอนนี้นะคะ
ครับ ผมก็อยากจะย้อนกลับไป ในสิ่งที่เพิ่งรายงานให้ท่านผู้ฟัง ทราบเมื่อกี้นี้นะครับถึงการที่นายเจมส์เทิร์กนะครับ ได้ออกมาแฉตัวเลขนะครับว่าเฟดเนี่ยอาจจะล้มละลายทางด้านบัญชีแล้วด้วยเหตุนี้หรือเปล่าคุณวัชราเมื่อเร็วๆนี้คงจำได้ใช่ไหมครับเราได้รายงานเรื่องนี้ในรายการของเรานะครับว่า ทาง สภาคอนเกรสมีความพยายามนะครับที่จะผ่านกฎหมาย รู้สึกว่าผู้ที่จะเป็น คนสปอนเซอร์หลักก็คือนายแรนด์พอลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วุฒิสมาชิก พรรครีพับลิกัน จากรัฐแคนซัสนะครับพยายามที่จะออกกฎหมายที่จะ audit the Fed เขาเรียกว่า audit the Fed ก็คือกฎหมายที่จะมาตรวจสอบบัญชีของเฟดนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างว่าเฟดมีการใช้จ่ายอย่างไรมีการอุ้มใครอุ้มธนาคารไหนไม่อุ้มมีการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินอย่างไร
ค่ะ
มีความ ต่อเนื่องอย่างไรในการดำเนินนโยบายไม่ใช่วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างนะครับอ้างโน่นอ้างนี้ตลอดเวลาแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่ผ่านนะครับเสียงเนี่ยไม่ผ่านสภาวุฒินะครับถูกตีโต้กลับไปเพราะว่าถ้าจะผ่านเนี่ยเขาบอกว่าต้องได้คะแนนอย่างน้อยหกสิบเสียงจากร้อยเสียงปรากฏว่าไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่น่าผิดหวังก็คือว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ไม่สนับสนุน
ค่ะ
นะครับในกฎหมายฉบับนี้ รวมทั้งนางเจเน็ตเยเลนก็เขียนจดหมายขู่สภาคอนเกรสด้วยนะบอกว่า
อืม
ถ้าคอนเกรสผ่าน กฎหมายอันนี้ก็ถือว่าเป็นความพยายามของนักการเมืองนะครับที่จะไปมีอิทธิพล ต่อการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาที่ก็จะทำให้เฟดเนี่ยไม่มีอิสระในการดำเนิน
อืม
นโยบายดูสิดูเขาพูด
ค่ะ
แต่ ดูผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับงบการเงินของเฟดเนี่ยฮะถ้าหากว่าเฟดเนี่ย ล้มละลายซึ่งล้มละลายไปแล้วเนี่ยจะยังคงดำเนินอยู่ได้ยังไงในสภาวะ การเงินแบบนี้นะครับที่มีหนี้ต่อทุนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสอง ต่อหนึ่งซึ่ง ไม่มีสถาบันการเงินไหนในโลกนะเขาปล่อยให้ให้ให้อยู่อย่างนี้ได้แต่ว่าเฟดเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นธนาคารกลางเป็นผู้ที่พิมพ์เงินดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินสกุลหลักของโลกแล้วเนี่ย จะซูซีทำอย่างนี้ต่อไปเหรอเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกว่าจะอยู่อย่างนี้ไปได้นานแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะมันก็ค่อนข้างจะแน่นอนนะคะ ว่าเมื่อธนาคารกลางของสหรัฐ Federal Reserve เนี่ยตัดสินใจไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเดือนแรกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการเอาไว้ก็จริงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาดูเหตุผล ที่ลงลึกลงไปอีกหน่อยก็คือว่าที่ Federal Reserve เนี่ยต้องดูต้องมอนิเตอร์เนี่ยภาวะตลาดการเงินโลกหรือเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่า ตั้งแต่ ช่วงปลายปลายปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยรู้สึกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะจะอ่อนแอไปไปเยอะมากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นภาวะที่ทำให้ทำให้เกิดปัญหาในขณะนี้ว่าโลกอาจจะกำลังชะลอตัวลง
อืม
นะคะเป็น เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย Federal Reserve ก็เลยคิดว่า รอ ที่จะตัดสินใจก่อน เลื่อนออกไปก่อนเป็นอย่างนั้น คุณทนงคิดว่าเอ๊ะ คำความหมายอันนี้เนี่ยมันจะมีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจีนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เองจีนเนี่ยก็ถูกพุ่งเป้าเยอะว่าเป็น ปัจจัย หลักหรือเป็นปัจจัยใหญ่เลยที่ทำให้เศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยชะลอตัวลงไปเยอะนะคะ
ครับ ที่ทางเฟดบอกว่ารอดูสถานการณ์ของภาวะตลาดการเงินโลกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะดำเนินนโยบาย ทางด้านการเงินในการ tighten นะครับหรือว่าทำให้ตึงตัวต่อไปหมายความว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับจาก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เป็น ศูนย์จุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วผมมองว่าเฟดเนี่ยไม่ได้เป็น กังวลกับทางด้านจีน มากนะฮะ
อืม
ในทางตรงข้ามต้องการทำลายด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นว่า
ค่ะ
ในที่ประชุม World Economic Forum ที่ผ่านมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเดือน
ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนายจอร์จ โซรอสรวมทั้ง นักการเงิน
ค่ะ
ต่างๆทั้งหลายต่างก็มองกันไปในทิศทางเดียวกันว่าจีนนี่กำลังแย่
อืม
นะฮะว่าจีนนี่จำต้องลด ค่าเงินต่อไปนะครับอย่างน้อยโอ้โหบางคนบอก
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณวัชรา
ค่ะใช่ค่ะ
จะลดให้มันสุดๆไปเลยเนี่ยตลาดจะได้ไม่ต้องมา
อืม
นั่งคาดคะเนกันอีกนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าจีนเนี่ยยอมแพ้เถอะนะฮะ รวมทั้งนายคุโรดะด้วยซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของของญี่ปุ่นก็ออกมาแนะนำให้จีนเนี่ยดำเนินมาตรการ
ค่ะ
capital controls หรือว่า ควบคุมนะครับการไหลออกของเงินนะครับเพื่อจะรักษาเสถียรภาพของ
ค่ะ
ระบบการเงินจีนเนี่ยตกเป็นเป้าของพวก hedge fund นะของ
ค่ะ
เอ่อพวก ที่ เล่นพวกบริหารเงินกองทุนต่างๆทั้งหลายซึ่งขณะนี้ short ยิบ short China อยู่ short ก็คือขายล่วงหน้าอยู่นะฮะทั้ง
ค่ะ
คิดว่าน่าจะขายหุ้นจีนถล่มหุ้นจีนรวมทั้งค่าเงินหยวนค่าเงินฮ่องกงดอลลาร์ด้วยซึ่งขณะนี้เป็นถือว่ากำลังปฏิบัติการกันอยู่เพราะฉะนั้นเอง ถ้าหากเฟดยิ่งขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้ จีนเนี่ยแย่ลงไปหนักไปอีกนะฮะยิ่งจะถูกถล่ม ง่ายลงไปอีกเพราะฉะนั้นเองการที่บอกว่าเฟดเนี่ยเป็นห่วง สถานการณ์ของภาวะตลาดการเงินโลกเนี่ยไม่น่าจะจริงนะครับเพราะว่าเฟดเนี่ย คงแอบแช่งให้จีน <laughs> พังไปด้วยนะฮะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีนะครับเฟดกับจอร์จโซรอสหรือว่า
ค่ะ
พวกบริหารเงินกองทุนต่างๆทั้งหลายของโลกตะวันตกนะครับเป็นพวกเดียวกันนะฮะคือเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงตลาดเกิดใหม่หรอกดูสิช่วงที่เราเจอต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นห่วงเราตรงไหนนะ
ค่ะ อืม
กระทืบเราซ้ำด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นเองเราจะมาบอกว่าเฟดเป็นข้ออ้างมากเลยที่บอกเฟดเป็นห่วงเฟดไม่ได้เป็นห่วงใครเป็นห่วงพวกพ้องตัวเองเป็นห่วงผลกำไรผลการดำเนินงานหรือว่ากำไรของกองทุนของ
ใช่ โอ้โฮ ใช้คำรุนแรง ค่ะ ค่ะ
โลกตะวันตกเท่านั้นเองครับ
ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าบรรดาพวก hedge fund ต่างๆเนี่ยคง ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า จีนเนี่ยจะยอมอ่อนข้อให้หรือเปล่าเพราะว่า ก็มีกระแสกดดันเข้ามาเรื่อยๆเป็นระลอกกันนะคะที่จะให้เงินหยวน ของจีนเนี่ยอ่อนค่าลงล่าสุดเองเนี่ยก็มีความเห็นของอดีตที่ปรึกษาของธนาคารกลางของจีนคือใน ในหยูยงติงนะคะก็พูดในทำนองคล้ายๆกับก็ฟังดูแล้วก็ อืม ฟังดูแล้วก็ไม่คืออะไรอะทำแม่งทำแม่งเหมือนกันนะ คือแกมาเสนอว่าให้จีนเนี่ยใช้ระบบ float เงินหยวนเลย คุณทนงคิดว่ามันจะเป็นผลดีหรือเปล่า ซึ่งในภาวะแบบนี้ แล้วแกบอกว่าให้ขยายแบนไปเลยนะคะ เอ่อ จากที่จีนเนี่ยตอนนี้เทรดอยู่ที่ประมาณบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเงินหยวนเนี่ยให้ขยายไปเลยเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพื่อที่จะให้หยวนเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการที่จะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเนี่ยได้มากกว่านี้ แล้วเขายังเสนออีกมาตรการที่มาควบคู่ไปด้วยก็คือว่าให้จีนเนี่ยใช้
อืม
capital control เสียงเหมือนกับคุณคุโรดะเมื่อวานที่เราคุยกัน
อืม
ว่าให้ใช้ capital control เนี่ยเพื่อที่จะ defend เงินหยวนที่ไหลออกไปจำนวนมากขณะนี้นะคะ
อืมผมว่าเป็นข้อเสนอที่ฟังดูแล้วทะแม่งทะแม่งนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจีนยังคงเล่นเกมดอลลาร์อยู่เนี่ยฮะอยู่ใน dollar standard ระบบแบบนี้ยังไงยังไงก็ตามก็พังนะฮะเราก็เห็นอยู่แล้วว่ารัสเซียเนี่ย
ค่ะ
<coughs> เจอเนี่ยอ่วมไปขนาดไหน
ค่ะ
ต้มยำกุ้งเราหนักขนาดไหน แล้วก็จีนก็กำลังเจอเหมือนอย่างที่รัสเซียแล้วก็ว่าประเทศไทยเนี่ยเจอนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่า ไปเล่นเกมของดอลลาร์นะครับ คุณวัชราดูในช่วงที่ระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาพังปี สองพันแปด เนี่ย ล้มแล้วนะเฟดเข้าไปอุ้มพอเฟดเข้าไปอุ้มนะพิมพ์เงินเข้าไปในอุ้ม
ค่ะ
อุ้มแบงก์แล้วก็อุ้มฐานะการคลังของรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในช่วงนั้นเองเกิดดอลลาร์ carry trade ขึ้นมามีการปล่อยกู้ดอลลาร์อ่าเพราะว่าดอลลาร์ต่ำใช่ไหม
ค่ะ อืม
ค่าเงินอ่อน แล้วก็รวมทั้งดอกเบี้ยต่ำก็เลยเอาดอลลาร์ถูกๆเนี่ย ไปให้พวก ตลาดเกิดใหม่กู้หรือว่าประเทศต่างๆทั้งหลายกู้เก้าล้านล้านเหรียญนะคุณวัชรา
อืม ค่ะ
ทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาเงินดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้มี มีค่าอะไรมากมายนะครับเพราะว่าพิมพ์มาเปล่าๆนี่ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมารองรับ พอมาตอนนี้เนี่ยพอ เจ็ดปีผ่านไปนะฮะ มีการปั๊มจนกระทั่งเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาฟื้นมาเป็นฟองสบู่นะแต่ เฟดก็เลยดำเนินนโยบายว่าจะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะส่งสัญญาณว่าให้ดึงดอลลาร์กลับอ้าวดอลลาร์เก้าล้านล้านที่ไปอยู่ในตลาดเกิดใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
สมมติว่าต้องแห่ออกจากจีนออกจากจีนแล้วหนึ่งล้านล้านกว่า เหรียญสหรัฐอเมริกาปีที่แล้ว เมืองไทยเราก็ออกแห่ออกไปร่วม เกือบหมื่นล้านเหรียญนะคุณรัชดาใช่ไหมเจ็ดแปดพันล้านเหรียญใช่ไหมปีที่แล้วที่เราเจอ
ค่ะ
อย่างเงี้ยประเทศอื่นๆก็พังอีกนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังติดกับในเกมดอลลาร์นะฮะ สิ่งที่ควรที่จะแนะนำจีนให้มากที่สุดที่จะมากได้คือการผ่องถ่ายดอลลาร์ออกไปต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับ Capital Control ไม่ Capital Control นะฮะตอนนี้จีนก็คุมอยู่แล้ว
ค่ะ
จีนต้องลดการพึ่งพาดอลลาร์ต้องหันมาค้าขายด้วยเงินหยวนมากยิ่งขึ้นนะครับผ่องถ่ายดอลลาร์ออกไป swap กลับมาเป็นเงินหยวน หรือว่าค้าขายกับประเทศต่างๆทั้งหลายเนี่ยโดยใช้เงินสกุลนะอย่างค้าขายกับไทยก็ใช้บาทกับหยวนเลิกใช้ดอลลาร์ไปการลดการพึ่งพานั่นเองก็จะทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ย ไม่ถูกดอลลาร์เข้าไป แช่ข้างในนะครับเพื่อที่จะ กลับมาทำร้ายได้นะครับซึ่งแท็กติกนี้เป็นแท็กติกที่ Wall Street หากินกันเป็นสูตรนะฮะประจำก็คือในการทำลายคือปล่อยกู้ถูกๆแล้วถึงเวลาก็ชักกลับแล้วก็ทำให้เกิดความแตกตื่นหรือว่าเกิดวิกฤตทางด้านการเงินครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นโจทย์หนักของจีนเลยว่าจะ handle ภาวะความผันผวนแล้วก็เงินทุนไหลออกเนี่ยจากตลาดหุ้นก็ตามตลาดอัตราแลกเปลี่ยนก็ตามเนี่ย ในขณะนี้เนี่ยได้ยังไงเพราะว่า ในช่วง สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าธนาคารกลางของจีนเนี่ยก็ยังคงอัดฉีดเงินในในระบบเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดการตึงตัวแล้วก็ไปทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยเกิดการเกิดปัญหาที่มากเกินไปก็อย่างที่บอกว่าจีนเองเนี่ย ในแง่ของสภาพคล่องหยวนเนี่ยก็ เพิ่มสภาพคล่องเนี่ยเข้าไปต่อเนื่องสิบกว่าวันละจนถึงวันนี้เนี่ยก็เงินที่เงินหยวนที่เพิ่มเข้าไปในระบบเนี่ยก็มากกว่า
อืม
หนึ่งจุดหก ล้านล้านหยวนแล้วก็ยังคงต้องอัดฉีดทุกวันเพราะว่าเงินหยวนเนี่ยก็ ใน offshore เนี่ยอ่อนค่าลงถึงแม้ว่าใน onshore เนี่ยธนาคารกลางเนี่ยจะตึงพยายามตึงไว้ที่ หกจุดห้าเจ็ด
อืม
ก็ตามนะคะแต่ว่าความผันผวนนี้ก็ยัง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 คงมีอยู่
อืม อืม
ขณะเดียวกันตลาดหุ้นตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่แถว สองพันเจ็ดร้อย นะคะเมื่อวานนี้ลงไปหน่อย
อืม
สองพันหกร้อย วันนี้ก็ขยับขึ้นมานิดนึงอยู่ที่แถวแถว สองพันเจ็ดร้อย สำหรับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่ ธนาคารกลางของจีนเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักเหมือนกันว่า เอ๊ะแล้วจะเจอปัญหาเงินทุนไหลออกจากบรรดากองทัพมดหรือเปล่าเมื่อวานนี้ขอ เสริมตัวเลขเมื่อวานอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะคะที่บอกว่า Bank of America เนี่ยคำนวณว่าเจ็ดร้อยล้านคนของคนจีนเนี่ยมีศักยภาพที่จะ เปลี่ยนเงินหยวนเป็นดอลลาร์เพื่อที่จะเอาออกไปได้ ห้าหมื่น เหรียญต่อคนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดร้อยล้านคนก็คือประมาณยี่สิบเอ็ดล้านคนนั่นเองซึ่งถ้าคูณจำนวนนี้คนแห่มาถอนเงินเพื่อไปแลกเงินดอลลาร์จริงแล้วเนี่ย ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อคนในจำนวนยี่สิบเอ็ดล้านคนแล้วเนี่ยหนึ่งล้านล้านหยวนเอ้ยหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะ
อืม
ถ้าหากจะมีการแห่ถอนออกไปซึ่ง
อืม
คิดว่าก็ไม่น่าจะกระเทือน ฐานะทุนสำรองเท่าไหร่เพราะว่าจีนยังคงมีทุนสำรองอยู่ถึง สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแต่อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหดตัวลงแล้วก็จีนอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องของภาคการ การเงินระหว่างประเทศ
อืม ตอนนี้พวก hedge fund นะครับกองทุนต่างๆทั้งหลายเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าหยวนนี่อาจจะต้องอ่อนตัวลงไปอีก
ค่ะ
ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอ้โห
ค่ะ
มีการกระพือข่าวเลย ทั้งๆที่จีนเนี่ยก็ให้สำนักข่าวอย่างชินหัวนะฮะหรือว่า People's Daily แล้วก็สื่ออื่นๆนะครับออกมาโต้นะครับว่าจีนเนี่ยปัจจัยพื้นฐานยังคงดี
ค่ะ
จีนเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวให้หยวนอ่อนลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะไปลดค่ากันหนักถึงขนาดนั้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการถอนเงินออกจากจีนหนักนะฮะช่วงที่เงินหยวนอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หกจุดเจ็ดหก หยวนเนี่ยต่อดอลลาร์นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยพวกเทรดเดอร์ตราสารอนุพันธ์เนี่ยกำลังเดิมพันกันนะนะครับว่าอาจจะได้เห็นนะหยวนไปที่แปดนะคุณวัชรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เจ็ดนะเขามองข้ามเจ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดหยวนต่อดอลลาร์เนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าหยวนนี่อ่อนค่าไปที่ระดับ
ค่ะ
เจ็ดจุดสองศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหกศูนย์ หยวนต่อดอลลาร์เนี่ยโอ้โหการโจมตีค่าเงินหยวนหรือว่าการเก็งกำไรเนี่ยจะหนักขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อืม
เหมือนกับว่าเอาไม่อยู่นะครับคงจำได้นะช่วงบาทเราที่ตอนที่เราลดค่าเงินบาทจากยี่สิบห้าบาทไปเป็นยี่สิบหกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวเองเนี่ยไปที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบเก้านะ
อืม
หลังจากนั้นก็กระโดดไปสามสิบสองเลยนะคุณวัชราใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วสามสิบหกโอ้โหแล้วก็สี่สิบกว่าสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สุดท้ายแล้วไปที่ ห้าสิบหก
สุดท้ายไปที่ห้าสิบหกนะครับแล้วก็นานนะกว่าจะลงมาลงมาที่สี่สิบหกกว่า
ค่ะ
นานทีเดียวนะฮะกว่าจะใช้เวลาหลายปีนะครับเป็นสิบปีกว่าจะลงมาที่ระดับที่สามสิบกว่าใช่ไหมคุณวัชรา
ค่ะ ค่ะ
อืมก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นศึก เอ่อ ที่จีนเนี่ยต้อง ต้อง เอ่อ คิดหนักเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ดำเนินนโยบายคล้ายๆเรานะ ต้มยำ วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมีส่วนทำให้เป็นบทเรียนของจีนเหมือนกัน ก็คือว่า เอ่อ หลังจากที่เราเนี่ยเจอมา เอ่อ แรงบีบเข้ามาเนี่ยให้ต้องปล่อยเงินบาทลอยตัวเนี่ยทำให้เราเนี่ยถูกกดดันหนักเลย ทั้งจาก hedge fund ก็ตาม ทั้งจากเจ้าหนี้ต่างประเทศ เงินกู้ต่างประเทศก็ตามเนี่ยทำให้เรามีการปิด finance เอ่อ มีการทำ swap จนกระทั่งเงินบาทเนี่ยขาดเสถียรภาพ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ market ที่กำลังกดดันจีนเนี่ยให้ทำเงินหยวนเนี่ยคล้ายๆกับเราในตอนนั้นเหมือนกัน
อืม
ถ้าจีน แต่ว่าจีนเนี่ยมีกำลังมีแรงที่จะต่อต้านอยู่ได้เหมือนกัน ก็คือว่าอย่างน้อยจีนยังมีทุนสำรองเหลืออยู่ในกระเป๋า ในขณะที่เราตอนนั้นเราไม่มี เราไม่มีทางเลือก เราต้องยอมแพ้ไปในขณะนั้น
ครับก็ต้องดูนัดต่อไปนะครับเดือนมีนาคมว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับถึงแต่ว่าจากนี้ถึงเดือนมีนาคมผมว่าตลาดการเงินยังคงผันผวนหนักมากๆนะครับแล้วเราจะติดตามรายงานนะครับให้ท่านผู้ฟังได้ทราบทุกก้าวทุกระยะครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่
ค่ะ
New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ